กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมจ๋าอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น ROG Phone 5 Ultimate นะครับผมเนี่ยได้ test เกมรุ่นนี้มาระดับหนึ่งหนักพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องที่ทุกท่านเห็นว่ามันไม่มีอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ส่งคืนเขาไปเรียบร้อยแต่ว่าไม่ต้องกลัวผมได้ทำการ test ให้ทุกท่านดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพูดถึง ROG Phone นะครับจะมีเรื่องเล่ายาวมากๆนะครับเดี๋ยวจะเล่าสเปคหรือว่ารายละเอียดอะไรต่างๆให้ฟังก่อนที่เราจะไปเข้า part เกมนะครับเดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมจะ mark การเล่นเกมเอาไว้ในตัวคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเผื่อคุณไม่อยากฟังรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูตอนอธิบายเกมได้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเล่ากันก่อนเลยดีกว่า ROG Phone 5 5 Pro 5 Ultimate นะครับเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยวันที่ 15 มีนาคมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้นำเข้าในไทยนะครับคาดว่าน่าจะเข้ามาในเดือนพฤษภาหรือไม่ก็มิถุนายนนะครับประมาณนั้นซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รู้แน่ชัดมากแต่ว่าตัวที่ผม test เนี่ยเป็น ROG Phone 5 Ultimate ใช่ไหมผมคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 32,000 บาทอันนี้คือคิดล้วนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่าแบบสเปคคร่าวๆให้ทุกท่านได้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ROG Phone 5 5 Pro 5 Ultimate เอ่ยทุกตัวเนี่ยใช้หน้าจอเป็นตัวเดียวกันก็คือหน้าจอเป็น AMOLED นะครับขนาดหน้าจอเนี่ย 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยได้ถึง 144 Hz ทั้ง 3 รุ่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตัว Touch Sampling ของเขาเนี่ยได้ถึง 300 Hz นะครับถ้าเกิดคุณลองย้อนไปดูตัว ROG Phone 3 ตอนนั้นเนี่ย ROG Phone 3 เนี่ย Touch Sampling จะอยู่ที่ประมาณ 270 นะครับถือได้ว่าพัฒนาขึ้นในเรื่องของการทัชต่างๆไม่ว่าคุณจะเล่นเฟซเล่นโซเชียลต่างๆนะครับเพียงแค่คุณสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาเนี่ยมันจะตอบสนองให้ท่านอย่างรวดเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของเขาในตัวนี้ทั้ง 3 ตัว 5 5 Pro 5 Ultimate นะครับใช้ CPU เป็น Snapdragon 888 5G นะครับซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น SoC ก็คือ System on Chip นะครับมีตัวโมเด็ม 5G แล้วก็ตัว CPU เนี่ยอยู่ในตัวเดียวกันนะครับซึ่งจะทำให้การเล่น 5G ของคุณเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นแล้วก็แบตเตอรี่ของคุณจะลดน้อยลงนะครับตัวที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็น RAM 18 นะครับมีแค่ RAM 18 ตัวเดียวนะแล้วก็ ROM เนี่ยเป็น 512 ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าผมจะใช้งานมันในด้านไหนดีเพราะว่าให้มาเยอะซะเหลือเกินนะครับตัวนี้เนี่ยรองรับ UFS 3.1 ด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเสียบ stream ผ่านการ์ด capture อะไรต่างๆนะครับจะไปทั้งภาพแล้วก็เสียงนะครับสามารถเป็นสตรีมเมอร์ได้ง่ายๆสบายๆเลยนะรุ่นนี้แบตเตอรี่นะครับ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมด้วย fast charge 65 วัตต์ซึ่งสเปคเนี่ยจากที่ได้ฟังคร่าวๆนะถือได้ว่าเพียงพอและก็เหมาะเจาะมากๆที่จะเป็นมือถือเล่นเกมใช่ไหมครับผมยังมีความลับของเขาอีกคุณโทนี่นั่นแหละครับความลับของผมคุณกัปตันความลับของผมคือ ตัว 5 Ultimate นะครับ มี Air Trigger รอบตัวทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ตัว Aero Active ด้วย จะมี Air Trigger ทั้งหมด 6 จุด ซึ่งถือได้ว่าเป็นมือถือที่มี Air Trigger เยอะที่สุดในโลกนะครับ ผมให้อย่างมากสุดแค่ 2 ตัวในรุ่น Legion Red Magic ต่างๆนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปต่างๆ ไม่เกิน 4 ตัวด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า ROG 5 Ultimate แค่เพียวๆก็ 4 นะครับ แล้วก็ตัว Aero Active เพิ่มมาอีก 2 นะครับ หลายคนสงสัยพี่แบงค์ Aero Active ที่พี่พูดคืออะไร ตัว Aero Active ก็คือตัวพัดลมเสริมนะครับที่จะมาช่วยระบายความร้อน มีการใส่ที่แบบชัดเจนมากก็คือตัว Aero Active มันจะมีเขี้ยวนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่กับเครื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาผลิตมาเพื่อกันไม่ให้ตัวพัดลมมันขยับได้ หรือว่าไม่ให้ตัวพัดลมมันหลุดจากเครื่องเวลาเล่นเกมนะครับ ซึ่งต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งในการใส่นะครับคุณผู้ชมอันนี้เตือนไว้ก่อนนะ พูดถึงตัวเครื่องแล้วก็ต้องพูดถึงจอ LED ข้างหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้จอ LED มาซึ่งจะเป็นจอขาวดำนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ตัวที่เป็น ROG Phone 5 Ultimate นะครับมันจะมีแค่สีเดียวเท่านั้น ชื่อสีว่า Matte White หรือว่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
Matt. Matt. Matt.
ซึ่งจะมีแค่สีเดียวเท่านั้นนะอ่ะอธิบายกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะมา test เกมให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าประมาณ 10 เกมหรือว่า 13 เกมอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วย เกมแรกนะครับ เกมตลาดนะครับ เกม ROV ROV เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงมากแล้วก็ frame rate ได้สูงนะครับ ซึ่งใน part ของเกมตรงนี้เนี่ยผมจะขอเล่าแบบรวดเร็วหน่อยละกัน เพราะว่า Snap 888 ที่เรารู้กันก็คือยังไงก็เล่นเกมได้ลื่นๆนะครับROV นะครับเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอเลยนะครับ โดยรวมเรื่องของ feeling การ touch นะครับในการลากวง skill ต่างๆ ไม่หงุดหงิด touch ได้ดีมาก ไม่ delay ไม่หน่วงนะครับ เรื่องของรายละเอียดต่างๆภายในเกมเนี่ยสวยมากนะครับ จากที่ทุกท่านสังเกตเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของหญ้าพงหญ้าของดินของตัวละครการขุดรายละเอียดต่างๆทำได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เรื่องเสียงที่เขาเคลมมาว่าเสียงเขาดีที่สุดในโลก อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าเปิดไปแค่ 30%นะครับให้เสียงที่ฟินมากๆ แล้วก็ตัวเสียงเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นมอเตอร์สั่นอีกตัวหนึ่ง feel คล้ายๆมอเตอร์สั่นดีกว่าเพราะว่าเสียงเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดดังมากนะครับเครื่องมันจะสั่นและมันสะเทือนหนักมากนะครับโดยรวม ROV เล่นได้ลื่นๆนะครับเปิด 60 เฟรมได้ด้วยเล่นสบายๆเลยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเกม PUBG Mobile PUBG เนี่ยปรับกราฟิกได้ HDR HD แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถปรับกราฟิกดีแล้วก็เปิด frame rate เป็น 90 Hz ได้นะครับซึ่งกราฟิกนี้ผมแนะนำเลยนะสำหรับเกม PUBG นะครับเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีปัญหาทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอด้วยนะครับที่สำคัญคือการ touch เนี่ยลื่นมากนะครับแล้วก็สามารถใช้ Air Trigger หรือว่า Game Genie ของเขามาช่วยได้นะครับในตัว Air Trigger เนี่ยสามารถ mark ได้ว่าคุณจะให้มันเป็นปุ่มอะไรเพราะว่าเกม PUBG เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างมีรายละเอียดเรื่องของ Tools เยอะมากนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไปใส่ปุ่มเล็งปุ่มนั่งปุ่มนอนปุ่มยิงปุ่มใช้ของใช้ยาอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดี ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด 4 จุดรวมกับ Aero Active ด้วยก็เป็น 6 จุด ใช้กันให้ตายกันไปข้างเลยผมพูดแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เรื่องของเสียงอันนี้เนี่ยที่เขาเคลมมาว่าเสียงเขาดีที่สุดอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าเสียงแยกซ้ายขวาได้ชัดเจนครับไม่ว่ามันจะยิงมาจากฝั่งไหนเรารู้ได้เลยไม่ว่ามันจะยิงมาจากหลังคาบ้านไหน เรารู้ได้เลย ซึ่งถ้าคุณไม่ถูกใจนะครับตัวนี้เนี่ยมีรูฟัง 3.5 มาให้ แล้วก็ที่สำคัญคือขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วนะครับให้จอเป็น AMOLED ด้วยความสว่างหน้าจอเนี่ย peak สุดถึง 1,200 nit ก็คือสว่างจ้ามากๆนะครับคุณผู้ชมทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเพ่งมองหน้าจอมากๆ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆในเกมได้เยอะกว้างมากขึ้น เกมต่อไปเลย Call of Duty Mobile นะครับ Call of Duty เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงมากแล้วก็ frame rate เนี่ยได้สูงสุด ซึ่งปรับแบบนี้ไปเลยครับไม่ต้องปรับแบบไหนละเกมนี้เนี่ยก็ยังเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับไม่ว่าคุณจะทัดซ้ายทัดขวาเร็วๆเนี่ยทำได้ดีเลยครับภาพไม่มีอาการแบบกระตุกกระติกกระตึกกระตักคือเล่นได้ดีเลยเอาเป็นว่าเล่นได้ดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ Air Trigger เกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเกม PUBG Mobile นะครับการใช้ Air Trigger เยอะยิ่งเยอะยิ่งได้เปรียบนะครับจริงๆ 4 ตำแหน่งก็ถือว่าโกงนะละนี่ให้มา 6 ตำแหน่งโคตรจะโกงเลยครับคุณผู้ชม หน้าจอใหญ่นะครับมองรายละเอียดต่างๆได้สวยงามอร่ามแท้และตะลึงมากๆนะครับจอเป็น AMOLED ด้วยรายละเอียดในเกมต่างๆ ก็เลยสวยงามอร่ามแท้และตะลึงกันเลยทีเดียวเกมต่อไปนะครับ Cookie Run Kingdom นะครับเกมนี้เนี่ยผมเปิด Effect Skill เนี่ยผมเปิดไปเลยแล้วก็ frame rate เนี่ยผมปรับให้มันเป็น 60 นะครับถ้าเกิดเล่นตอนที่ผม test จริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตัว Snapdragon 888 เนี่ยยังไม่ค่อยรองรับกับเกมที่เป็นเกม Cookie Run มากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นต่างๆเนี่ยในช่วงต้นเกมจะมีอาการกระตุกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปถึงสักกลางเกมหรือว่าท้ายเกมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นขึ้น แล้วก็มันจะแตกต่างกับตัวที่เป็น Dimensity ก็คือ Dimensity เนี่ยถ้าเกิดมันลื่นแล้ว มันก็จะมีอาการแบบลื่นแค่ 40 เฟรม 42 45 เฟรมประมาณนั้น แต่ว่าตัว ROG Phone 5 Ultimate นะครับพอมันลื่นตาปุ๊บเนี่ยลื่นตาแบบ 60 เฟรมครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติหรือว่าโหมด Arena เป็นไง ผมแรปแรปโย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 เกมต่อไปนะครับ Genshin Impact เกมนี้นะผมกลับปรับกราฟิกให้มันเป็นสูงสุดเลย แล้วก็ตัว frame rate มันเป็น 60 สรุปก็คือเล่นได้ลื่นๆในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะร้อนหน่อยแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลดค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดความร้อนเนี่ยมันเยอะมากๆเนี่ยมันจะส่งมาถึงหน้าจอ สีภาพหน้าจอต่างๆเนี่ยผมว่าดีนะครับรายละเอียดเกมต่างๆเก็บออกมาได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัดหน้าจอหรือไม่อัดหน้าจอก็ดีนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดมันร้อนมากๆจริงๆที่ผม test นะ frame rate เนี่ยมันจะ drop เหลือ 14 เพราะว่าตัว ROG Phone 5 หรือว่า ROG Phone ทุกตัวเนี่ยมันจะมีตัววัด frame rate แบบ real time อยู่นะครับผม ถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นเกมนี้ในระยะยาวเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยไหวในเวลาปัจจุบันนี้เพราะว่ามือถือ gaming ส่วนใหญ่เนี่ยมันร้อนมากๆนะครับคุณผู้ชม เกมต่อไปนะครับ ROM ก็คือ Ragnarok Mobile นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมลองปรับให้มันเป็นสุดทุกอย่างแล้วก็ลองเปิดเป็นภาพ 3 มิติ ซึ่งเปิดตั้งบอร์ดไว้ทั้งวันเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของรายละเอียดต่างๆภายในเกมก็สวยงามมากนะครับเมื่อคุณปรับให้มันเป็น 3D นะครับคุณจะสามารถ move หรือว่าดูมุมมองของพื้นที่ตรงนั้นได้มากขึ้นกว่าเดิมที่เป็นมุมมอง 2.5G นะครับแล้วก็เรื่องของเสียงอันนี้ฟินมากนะครับใครก็รู้ว่าเกม ROM เนี่ยจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเขาเสียงตี monster เสียงร่าย skill อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าเกิดคุณฟังปกติเนี่ยมันจะฟินมากๆนะครับคุณผู้ชมนะเกมต่อไป Last Island นะครับเกมนี้เนี่ยหลายคนขอก็มาเยอะกันมากๆซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นนะครับเกมนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกมันเป็นสูงมากนะครับแล้วก็ตัว frame rate ปรับมันเป็นสูงสุดเลย ซึ่งตอนแรกๆที่เราเล่นเนี่ยมันก็มีแบบ frame rate มันก็ขับเต็ม 60 นั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไประยะยาวจริงๆเนี่ย frame rate มันก็จะ drop เหลือแค่เลขตัวเดียวนะครับจังหวะที่มันมืดมันมืดมากๆ มันมีคนแล้วก็เราต้องไปฟาร์มไม้ฟาร์มหินฟาร์มหญ้าฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยสร้างบ้านต่างๆเนี่ยมันจะมีอาการแบบ frame drop ลงมาเยอะมาก แต่ว่ามันไม่ได้ drop แบบฉีกไปเลยนะ มันจะค่อยๆ drop ลงเพื่อมันเมื่อตอนมันร้อนมันค่อยๆ drop ลง แล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม มันจะเป็นแค่ช่วงๆแค่นั้นครับคุณผู้ชม รายละเอียดต่างๆในเกมเนี่ยสวยงามมาก อันนี้ขอชมเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับเหมือนเดิมเหมือนกันกับเกม PUBG เพียงแค่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมเอาตัวรอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังเสียงหรือว่าการรู้รัศมีศัตรูเนี่ยมันถือว่าจำเป็นสักประมาณ 70%ของเกม PUBG แล้วกัน มาเกมต่อไป Omega Legend นะครับ เกมนี้เนี่ยรูปแบบเกมจะคล้ายๆเกม PUBG Mobile นะครับแต่มันจะเหมือนเกม Cyber Hunter ประมาณนั้นนะครับ กราฟิกที่ปรับก็คือกราฟิกสูงมากนะครับ แล้วก็frame rate เนี่ยเป็น 60 สรุปก็คือเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ เกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเหมือนกับเกม PUBG แต่ว่าพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะดูแบบไซเบอร์มากกว่ามันไม่เหมือนคนเล่นกันจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของการ touch ซ้ายขวาเร็วๆเนี่ยอันนี้ทำได้ดีนะครับแล้วก็ใช้ Air Trigger ได้ด้วยนี่ข้อดีของเขานะครับใช้ Air Trigger ไม่ว่าจะเป็น 4 จุด 6 จุดคุณใช้ได้เลยเต็มที่นะครับผมมาเกมต่อไป Maple Story เกมนี้นะครับถ้าเกิดคุณเข้าไปในโหมดเกมของเขาแล้วคุณไปเปิด boost ตัวประสิทธิภาพของเขาเนี่ยจะขับหน้าจอได้ถึง 144 เฮิร์ตซ์หรือว่ารายละเอียดไปในเกมเนี่ยดันได้ถึง 144 เฮิร์ตซ์ซึ่งเป็นเกมเกมเดียวเลยมั้งที่ผมรู้สึกว่ามันเนียนตาจนแบบผมกลับไปดูภาพ 60 เฮิร์ตซ์แล้วผมรู้สึกหงุดหงิดนะครับ เกมนี้เนี่ยเล่นได้ลื่นๆนะครับทั้งการอัดหน้าจอไม่อัดหน้าจอนะครับปล่อยบอททิ้งไว้ได้ทั้งวันสบายๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมสรุปคือเล่นได้แหละเกมนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ว่าให้ทุกท่านได้ดูว่า 144 เฮิร์ตซ์มันเป็นยังไง คุณต้องเข้าใจด้วยว่าตอนที่ผมลงเนี่ยตอนนี้มันใน YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube เนี่ยมันไม่สามารถปรับจอให้ดูแบบ 144 เฮิร์ตซ์ได้นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากเล่น 104 เฮิร์ตซ์จริงๆ ต้องลองซื้อนะครับ ซื้อไปฟินๆเลย ผมจะมาเล่าในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็อุณหภูมินะครับ โดยผมจะเล่าแบบนี้ดีกว่านะครับ ผมจะ test ทั้งหมด 4 ขั้นตอนให้ทุกท่านได้ฟังกัน ก็คือเล่นแบบ 5G แบตเตอรี่ลดเท่าไหร่ อุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่ เล่นแบบ 4G เล่นแบบใส่พัดลมไม่ใส่พัดลม โดยทุกอย่างเนี่ยเราตอนที่ผม test เนี่ยผมปรับทุกอย่างเหมือนกันเลย ก็คือความสว่างหน้าจอเนี่ยเป็น 80%นะครับเรื่องของเสียงเนี่ย 50%อัดหน้าจอเนี่ยของตัวเครื่องนะครับอัดได้ถึง 144 เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็จูนประสิทธิภาพเกมเนี่ยในโหมดเกมเขาเนี่ยให้มันเป็น hardcore ทุกเกมนะครับแล้วก็อุณหภูมิห้องเนี่ยอยู่ที่ 25 แล้วก็ที่สำคัญคือแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 100 เหมือนกันหมดทุกครั้งที่ test เลยนะครับผลปรากฏว่าเล่นแบบ 1 ชั่วโมงนะครับของการเล่นแบบตัวเครื่องตัว Aero Active ก็คือเสียบพัดลมเล่นนะครับ ใน 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 30%นะครับ แล้วก็ 1 ชั่วโมงเนี่ยความร้อนเพิ่มขึ้น 15.5 องศา อธิบายก่อนว่าทำไมแบตเตอรี่ถึงลดเยอะนะครับ เพราะว่าตัวพัดลมเนี่ยมันไม่ได้มีพลังงานหล่อเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาสร้างเขี้ยวขึ้นมา เชื่อมต่อกับมือถือได้ การหมุนของพัดลมเนี่ยจะต้องใช้พลังงานของตัวเครื่องนะครับทำให้เครื่องเนี่ยต้องส่งพลังงานส่วนนี้เนี่ยไปให้พัดลมด้วย อุณหภูมิ 15 องศา ถ้าเกิดเทียบกับมือถือ gaming ทั่วไปนะผมว่าอยู่ในเกณฑ์ร้อนนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ iPhone อะไรเงี้ยอยู่ในเกณฑ์ร้อนนะครับผม ต่อไปผมจะเล่นแบบตัวเครื่องแบบไม่ใส่พัดลม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม สรุปเลยก็คือในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 26%เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งพลังงานไปให้กับพัดลม แต่เอาจริงๆมันก็แทบจะไม่ได้ เยอะมากนะประมาณ 4% ความร้อนเนี่ยใน 1 ชั่วโมงขึ้นมา 26 องศา ผมถือว่าเยอะมากนะครับ ตอนที่ผม test เกม Genshin เป็นเกมสุดท้ายนะครับ เกมนั้นเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยตั้งต้นอยู่ที่ 32 ซึ่งเมื่อเราเล่นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยอุณหภูมิทะลุไปจนถึง 50 กว่าๆเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเปิดแอร์ 25 องศาด้วย ซึ่งถือได้ว่าแบบร้อนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่ายอมเสีย 4%เพื่อแลกกับอุณหภูมิที่มันลดลงดีกว่านะฮะคุณผู้ชม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเล่นแบบ 5G 5G ในที่นี้เนี่ยผมขออธิบายแบบตั้งต้นก่อนตอนที่ผมได้เริ่ม test เนี่ยตอนนั้นผมยังเสียบซิม 5G แล้วมันยังขึ้นแค่ 4G พัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังใช้งาน 5G ไม่ได้ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเขาแก้ไขหรือว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ทำให้เขาใช้งาน 5G ได้หรือยังนะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยไปก่อนแล้ว ในระยะเวลา 1 ชั่วโมงที่ผมกดเปิด 5G แต่มันขึ้น 4G Plus เนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 27% นะแล้วก็ความร้อนเนี่ยขึ้นมาแค่ 8 องศา ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเกม ROG Phone 5 Ultimate ซึ่งข้อมูลต่างๆที่ผมได้บอกไปเนี่ยอันนี้เนี่ยผมเป็นคน test เองทั้งหมดนะครับอ๋อยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมยังไม่ได้กล่าวอ้างเรื่องของ fast charge 65 วัตต์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกัน ในระยะเวลา 30 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ชาร์จเข้าไปอยู่ที่ 64%นะครับซึ่งเขาเนี่ยจะชาร์จเต็ม 100%ในระยะเวลา 1 ชั่วโมง 1 นาที ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเป็นคน test เองเรียบร้อยนะซึ่งวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดโหผมถือว่าข้อมูลเยอะมากๆ ที่ผมเอามาให้ทุกคนดูวันนี้ข้อมูลแบบโคตรที่จะเยอะเลยนะอ่ะวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษนะสวัสดีครับบ๊ายบาย